สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังจุดหมายที่โคตรจะพิเศษ นั่นก็คือ Nordkapp หรือ Nordcape ที่คนไทยเรียกกันว่าแหลมเหนือนั่นเอง หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า ที่นี่เป็นจุดเหนือสุดของยุโรป แต่เดี๋ยวก่อน เอาจริงๆแล้วมันคือจุดเหนือสุดของยุโรปที่เราสามารถขับรถมาถึงตั้งหาก เพราะยังมีเกาะที่อยู่เหนือขึ้นไปอีกนะ เส้นทางมาที่นี่บอกเลยว่าสุดจริง ระหว่างทางก็จะเจอกวางมูส น่ารักอะภาพอาจไม่ชัดนะเพราะน้องวิ่งหนีตลอด แล้วเราก็จะขับผ่านอุโมงค์ใต้ทะเลที่ยาวกว่า หกจุดแปด กิโลเมตรเลยนะ มองไม่ชัดอะกระจกหน้าสะอาดไปหน่อย อุโมงค์นี่มันจะพาเราลอดใต้ทะเล เพื่อข้ามจากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะมะเกรยาที่ตั้งของ Nordkapp เลย หูย มาถึงแล้วทุกคน ตรงนี้คือไฮไลท์สุดๆเลย ลูกโลกเหล็กยักษ์ หรือ The Globe ตั้งเด่นเป็นสง่าสัญลักษณ์อันโด่งดังของที่นี่ ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาถ่ายรูปคู่ให้ได้ ดูสิ มันสวยมาก เหมือนเรามาถึงสุดปลายโลกเลย ว้าว ลมแรงมากด้วย วิวที่เห็นตรงหน้านี่มันยิ่งใหญ่อลังการมาก หน้าผานี้สูงกว่า สามร้อยเจ็ด เมตรเลยนะ ส่วนตรงนี้คือทะเลแบเรนส์หรือบูเรนทาเวตมหาสมุทรอาร์กติกเลยนะทุกคน ถ้าวันไหนฟ้าเปิดนะ โอ้โห มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย บรรยากาศสุดว้าว ขอจบ อี พี แรกไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนต่อไปจะพาเดินชมรอบๆ มีรูปปั้นเท่ๆด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย